ผ้าขาวม้าค่ะ ผ้าขาวม้าสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ผืนละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วก็ผืนต่อมานะคะ ผืนนี้ราคาผืนละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็ผ้าขาวม้านะคะ ผืนใหญ่ที่สุดในโลกผืนนี้คุณลูกค้าคะราคาผืนละ สองร้อย บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะกำลังมองหาเนาะผ้าขาวม้านะคะ ไม่ว่าจะซื้อนะคะนำไปตัดนะคุณลูกค้าค่ะไม่ว่าจะตัดเป็นชุด หรือว่าคุณลูกค้าจะนำไปตัดเสื้อ จะนำไปตัดกางเกงนำไปตัดกระโปรง หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะสั่งซื้อไปเป็นของขวัญของฝากนะคะ ของรับไหว้งานแต่งสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท คุณลูกค้าค่ะเป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายผืนเล็กนะ ขนาดหน้าผ้า เจ็ดสิบห้า เซนความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรค่ะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ซึ่งเรามีหลากหลายเฉดสีมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าอยากดูอยากชมรูปเพิ่มเติมนะคะ ยังไงก็ฝากนะคะ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยค่ะ กับงานผ้าไทยสวยๆ ในวันนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด คุณลูกค้าคะกับงานผ้าไทยผ้าขาวม้านะคะ ผ้าฝ้ายนะคะ ผืนเล็กของเรานะคะ ขนาดหน้าผ้า เจ็ดสิบห้า เซนบอกว่าเล็กไหมก็ถือว่าเป็นผืนที่เล็กที่สุดของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา แต่ถ้าถามว่าเล็กไหมไม่เล็กเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะเพราะว่าคุณลูกค้านะคะ ก็ยังสามารถนำไปนุ่งอาบน้ำนะคะ หรือว่านะคะจะนำไปใช้เป็นผ้าขนหนู หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะนำไปใช้นะคะในรูปแบบของผ้าพันคอก็ยังได้เลยคุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าเนื้อผ้านุ่ม เนื้อผ้าฝ้ายนุ่มๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะขนาดหน้าผ้า เจ็ดสิบห้า เซนขนาดหน้าผ้า เจ็ดสิบห้า เซนความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรค่ะความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆในวันนี้นะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายผืนเล็กผืนนี้สำหรับผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายผืนเล็กในวันนี้คุณลูกค้าค่ะราคาผืนละหนึ่งร้อยบาทราคาผืนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีโปรโมชั่นด้วยนะ โปรโมชั่นพิเศษสุดๆ วันนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อ สิบ ผืนค่ะสั่งซื้อ สิบ ผืน เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ กับงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเนื้อนุ่มๆแบบนี้ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าซื้อนำไปใช้เองหรือว่าจะส่งมอบเป็นของขวัญของฝากแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ กับงานผ้าไทยสวยๆนะคะ วันนี้ในรูปแบบของผ้าขาวม้าค่ะ ในรูปแบบของผ้าขาวม้านะคะ เนื้อฝ้ายนะ คุณลูกค้าคะเนื้อฝ้ายนุ่มๆระมุนแบบนี้ค่ะ ราคาผืนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ทางร้านก็จะแพ็คใส่ถุงแก้วสวยๆแบบนี้ให้ทุกชิ้นเลยนะคะ คุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยบอกว่ารับสิบผืนคละสีมาเลยได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าเรามีมากกว่านะ คุณลูกค้าคะ เรามีมากกว่า ห้าสิบ เฉดสีนะคะ คุณลูกค้าคะเรามีมากกว่า ห้าสิบ เฉดสีต้องขอบอกแบบนี้แหละนะคะ คุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยบอกว่าคละสีมาให้เลย หรือว่าคุณลูกค้านะคะ สั่งซื้อ ห้าสิบ ผืนขึ้นไป คุณลูกค้านะคะ สามารถสั่งซื้อ ห้าสิบ ผืนขึ้นไป คุณลูกค้าจ๋าของที่ระลึกงานเกษียณใส่ชื่อค่ะ ใส่ตำแหน่งแล้วก็ใส่วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใส่ได้เลยคุณลูกค้าขาราคาผืนละ เก้าสิบ บาท ราคาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ เก้าสิบ บาทนะคะ ทำป้ายชื่อให้แล้วก็มีใส่ถุงแก้ว packing สวยงามแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยละกันเนาะ ผลิตภัณฑ์สินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ เรามาเริ่มต้นที่ผ้าขาวม้านะคะ รุ่นแรกของเราในวันนี้ราคานะคะ คุณลูกค้าขาผืนละ หนึ่งร้อย บาท คุณลูกค้านะคะ รับเซตโปร สิบ ผืนค่ะ สิบ ผืน เก้าร้อยเก้าสิบ หรือว่าจะสั่งซื้อ ห้าสิบ ผืนนะคะ ในราคาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ ราคาผืนละ เก้าสิบ บาทได้เลย ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะ ถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยจ้า ถ้ารุ่นนี้หรอ ถ้ารุ่นนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท รุ่นนี้นะคะ เป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเนื้อหนานุ่ม เป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเนื้อหนานุ่ม ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ส่วนใหญ่นิยมนำไปใช้แทนผ้าขนหนู เพราะว่าซับน้ำดี คุณลูกค้าบอกว่ารุ่นนี้แหละ ซับน้ำดี แล้วก็เวลาเรานำไปผึ่งใช่ไหม มันระบายอากาศดีใช่ไหมคะ ก็จะแห้งเร็ว ไม่เหม็นอับด้วยนะคะ และที่สำคัญมากไปกว่านั้นขนาดหน้าผ้า แปดสิบ เซน ความยาวอยู่ที่ สองร้อย เซนติเมตรค่ะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ สามารถนะคะนำไปใช้งานนะคะ ได้หลากหลายรูปแบบมากๆ คุณลูกค้าบางท่านนะ คุณลูกค้านำไปตัดกระโปรงนะคะ คุณลูกค้าบางท่านนำไปตัดกางเกงได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าเป็นเนื้อผ้าฝ้าย เนื้อผ้าฝ้ายหนานุ่มแบบนี้ ที่นุ่มนะคะนำมาตัดเป็นเสื้อคลุม คุณลูกค้าเห็นไหมจ๊ะ ที่นุ่มจัดจำหน่ายอยู่ตัวละ สามร้อยเก้าสิบ บาท เป็นผ้ารุ่นนี้เลย เป็นผ้าเนื้อเดียวกันนะคะ พี่จ๋า เป็นผ้าเนื้อเดียวกันเลยค่ะ แล้วขอกบอกก่อนว่านะคะ รุ่นนี้เรามี สิบ เฉดสี รุ่นนี้มีทั้งหมด สิบ เฉดสี คุณลูกค้าขาราคาผืนละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท วันนี้สั่งซื้อ สาม ผืนค่ะ วันนี้สั่งซื้อ สาม ผืน ห้าร้อย บาท คุณลูกค้าขาสั่งซื้อ สาม ผืน ห้าร้อย บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคะ จังหวัดท่องเที่ยวพิเศษเราก็ไม่บวกเพิ่มทุกกรณีค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ราคาผืนละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท วันนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วย สั่งซื้อ สาม ผืน ห้าร้อย บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่ม หรือว่าคุณลูกค้าจะเลือกรับนะคะ เป็นเซ็ตโปรสุดปังวันนี้คุณลูกค้าจ๋า หก ผืน เก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ หก ผืน เก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะสั่งซื้อนะคะ จัดทำไปเป็นของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกนะคะ วันนี้นะคะ ห้าสิบ ชิ้นขึ้นไป ห้าสิบ ชิ้นขึ้นไปค่ะ คุณลูกค้าขาราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็ยินดีค่ะ คุณลูกค้าจ๋า คุณลูกค้าอยากได้ ห้าสิบ ชิ้น หนึ่งร้อย ชิ้น แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยทางร้านก็จะแพ็คนะคะ ในรูปแบบนะคะ รูปแบบของทรงกระบอกแบบนี้น่ารักน่ารักแบบนี้แหละนะคะ ให้เลยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สั่งทำเข้ามาได้เลยเดี๋ยวป้ายชื่อตรงนี้นะคะ เขียนชื่องานนะคะ รายละเอียดอะไรเงี้ยเดี๋ยวทางร้านของเราจัดให้ขอบพระคุณมากๆ ข้อความสูงสุดได้ถึงสี่บรรทัด ข้อความสูงสุดได้ถึงสี่บรรทัดค่ะ คุณลูกค้านะคะ ก็สามารถส่งข้อความนะคะ ที่จะให้ทางร้านของเรานะคะ พิมพ์ให้แจ้งกับแอดมินได้เลยเดี๋ยวทางร้านของเราจัดการให้นะคะ รวมไปถึงรูปแบบงานแพคเกจจิ้งรวมไปถึงรูปแบบงานแพคเกจจิ้งนะคะ ที่มีมากมายหลากหลายและการรวมไปถึงนะคะผ้าขาวม้าเราก็มีหลายรุ่นเนาะหลายรุ่นหลายราคาแล้วก็หลายขนาดด้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละบุคคลนะคะ คุณลูกค้าคะชอบรูปแบบไหนก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นคุณลูกค้าขารุ่นนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ ปกติราคาผืนละ สองร้อย บาท ปกติราคาผืนละ สองร้อย บาทวันนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสั่งซื้อเนาะคุณลูกค้าสั่งซื้อนะคะสี่ผืนค่ะสี่ผืนแปดร้อย บาทแถมให้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยรับรองถูกใจแน่นอน รับรองถูกใจแน่นอนผืนใหญ่จัมโบ้มากๆผืนใหญ่จัมโบ้มากๆนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆสำหรับผืนนี้ค่ะ ขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรคุณลูกค้าค่ะขนาดนุ่มเอียงตัวแล้วนะ <laughs> เนี่ยขนาดหน้าผ้านะคะหนึ่งร้อยเซนติเมตรคุณพี่จ๋าความยาวอยู่ที่สองร้อยเซนติเมตรค่ะความยาวอยู่ที่สองร้อยเซนติเมตรค่ะซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยสวยๆนะคะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะผ้าฝ้ายเนื้อละเอียดสวยคลาสสิกมากๆสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะวันนี้ผืนละสองร้อยบาทราคาผืนละสองร้อยบาทค่ะสั่งซื้อนะคะวันนี้สี่ผืนแปดร้อยบาทแถมฟรีทันทีหนึ่งผืนด้วยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะสนใจนะคะผลิตภัณฑ์สินค้านะคะผ้าขาวม้ารูปแบบไหนรุ่นไหนก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะซึ่งนุ่มก็มีให้เลือกให้ช็อปนะคะมากกว่าสิบเฉดสีเช่นเดียวกันคุณลูกค้านะคะสแกนที่ คิว อาร์ Code นะนำโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยเพราะว่าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตอนนี้นะคะสามารถรับดูรับชมผ่านทางสมาร์ททีวีได้ด้วยเผื่อตอนนี้คุณลูกค้านะคะกำลังดูอยู่ในทีวีใช่ไหมถ้าดู YouTube ได้ดู Netflix ได้คุณลูกค้าก็สามารถนะคะรับดูรับชมช่อง YouTube ของร้านแม่มะลิผ้าผ้าไทยของเราได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าจ๋า search ค้นหาใช่ไหมที่เป็นที่เขียนว่าค้นหาใช่ไหมแล้วก็พิมพ์ไปเลยแม่มะลิผ้าไทยโอเคไหมคุณลูกค้าขาเข้าดูเข้าชมได้เลยกดติดตามแล้วก็รับดูรับชมนะคะผ่านทางสมาร์ททีวีคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตนะคะหรือว่ามือถือคุณลูกค้าก็สามารถเข้าดูเข้าชมได้แบบจุใจเลยนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะผ้าขาวม้าคุณลูกค้าขาวันนี้ผ้าขาวม้าราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทไปจนถึงผืนละสองร้อยบาทค่ะคุณลูกค้าชอบแบบไหนนะคะเลือกซื้อเลือกช็อปได้ตามใจชอบเลยขอบพระคุณมากๆนะคะถ้าอยากชม อยากดูสีผ้าเพิ่มเติมคุณลูกค้าจ๋าสแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราส่งรูปให้เลือกขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆนะขออนุญาตส่งทางแอปพลิเคชัน ไลน์ นะขออนุญาตส่งรูปผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ เท่านั้นนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะหรือว่าโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยบอกว่าไม่ได้ซีเรียสอยากได้ราคาเท่านี้เราอยากได้กี่ผืนคุณลูกค้าแจ้งได้เลยอย่างเช่นอยากได้นะคะเซ็ตโปรเนาะผืนละหนึ่งร้อยบาทนะคะที่สิบผืนเก้าร้อยเก้าสิบบาทคละสีมาเลยคุณลูกค้าก็บอกแบบนี้ก็ได้หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะสั่งซื้อนะคะที่ผืนละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทรับเป็นเซตโปรสามผืนห้าร้อยหรือว่าจะเลือกรับเป็นหกผืนเก้าร้อยบาทก็ยินดีค่ะคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายผืนใหญ่จัมโบ้แบบนี้คุณลูกค้าบอกว่ารับโปรสี่แถมหนึ่งโอเคนะนะคะผืนละสองร้อยบาทสี่ผืนแปดร้อยบาทแถมฟรีทันทีอีกหนึ่งผืนด้วยขอบพระคุณมากๆนะคะคุณลูกค้าสะดวกรับโปรโมชั่นไหนแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะอยู่ในปั๊มปตทค่ะอยู่ตรงข้ามธนาคารอาคารสงเคราะห์อยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวชนะคะหน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะอยู่ห่างจากหอโหวดบึงพลานชัยเพียงแค่สองกิโลเมตรเท่านั้นนะคะรวมไปถึงนะคะอยู่ห่างจากสนามบินร้อยเอ็ดนะคะใช้ระยะเวลาการระยะเวลาการเดินทางนะคะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแค่นั้นค่ะคุณลูกค้าค่ะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะหน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองอยู่ที่อะคะขอแจ้งปักหมุดพิกัดเลยเลย <laughs> อยู่ในอำเภอเมืองค่ะจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะจดส่งสินค้าทุกวันด้วยนะคะยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะยังไงก็ฝากแนะนำบอกต่อด้วยนะฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยรวมไปถึงอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะรับดูรับชมได้ทุกๆช่องทางแล้ววันนี้ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ททีวีคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตหรือว่าในมือถือนะคะก็สามารถรับดูรับชมนะคะช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราได้ตลอดวันเลยคุณลูกค้าคะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะเข้าไปกดไลค์นะคะกดติดตามกด subscribe เรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าก็สามารถเข้าดูเข้าชมรีวิวสินค้าที่มีมากกว่านะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน รีวิวในวันนี้ค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆค่ะ